Hello, good morning, my lovely students. Welcome back with Teacher Fai. And today you are going to study English again. Welcome back on Monday. Welcome back on Monday. สวัสดีค่ะ กลับมาเรียนภาษาอังกฤษกับ Teacher Fai ในวันจันทร์อีกแล้วเนาะ How are you today? How are you today? แปลว่าวันนี้คุณสบายดีไหมเอ่ย ถ้าเด็กสบายดีให้ตอบว่าอะไรคะ I am good หรือว่า I am great. Very good. อ่ะ เด็กๆทุกคน ทีนี้วันนี้นะคะ teacher ให้หนังสือกลับไป โอเค I just gave you the book. วันนี้เราจะกลับมาทำในหนังสืออีกรอบหนึ่งนะคะ ในหนังสือนอกจากจะโยงเส้นแล้วเนาะ โยงเส้นจับคู่ความหมายของคำและรูปภาพนะคะ เราจะต้องฝึกอ่านไปด้วย ถ้าเด็กๆโยงเส้นอย่างเดียวเด็กๆจะไม่ได้ความรู้เด็กๆจะจำศัพท์ไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆอ่านไปด้วยเนาะ โอเค So are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Very good. อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน้าที่ 10 แล้วก็ 11 เนาะ เด็กๆอนุบาล 2 page number 10 and 11. And in number 10 and 11, we have the sounds of phonics ออกเรามาดูกันเลยอ่ะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ตัว O ออกเสียง phonics ว่าออกออกอ่ะ เดี๋ยว teacher จะพาเด็กๆฝึกอ่านก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในหนังสือเนาะคำแรกค่ะ สะกดพร้อมกัน one two three. D O G D O G dog. คำที่สองค่ะ C ออกเสียงว่าอะไรนะ k k อ่า very good. K O T K O T cut เก่งมากค่ะ คำถัดมาค่ะ ตัว T ออกเสียงยังไงนะ t t ใช่ไหมอ่ะ พร้อมกัน t o p T O P top top ถัดมา ตัว M ออกเสียงยังไงนะ ดูปาก teacher อืมจำได้ไหมคะ อ่ะ ออกเสียงไปพร้อมๆกัน อืม อ p อืม อ p mop mop เด็กๆสังเกตดูซิทั้ง 4 คำนี้นะคะ มีอะไรอยู่ตรงกลางที่เหมือนกัน มี letter O อ่ะ มีตัว O นะคะ อยู่ตรงกลางเป็นสระออกเสียงว่าออกอ่ะ มาดูมันออกเสียงคล้ายๆกันนะ คำแรก dog Cot top mop ถูกต้องไหมคะพอมีเสียงสระตรงกลางเหมือนกัน เขาก็จะออกเสียงเป็นเสียงออกคล้ายๆกันเนาะ ทีนี้ไปในหนังสือและได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มดูกันใน page number 10 มาดู page number 10 page number 10 มีทั้งหมด 4 คำ There are four words in page number 10 มีทั้งหมด 4 คำนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านเนาะมาออกเสียงพร้อมๆกัน คำแรก สุนัขออกเสียงว่าอะไรคะ Dog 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 แปลว่าสุนัข ถัดมาค่ะเสียงออกเหมือนกันlog log log แปลว่าท่อนไม้ถัดมาอีกคำนี้รูปกบ กบออกเสียงว่า frog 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 แปลว่ากบนั่นเอง คำสุดท้ายแล้วลูกข่างค่ะ รูปลูกข่างเนาะ เด็กชี้ไปที่รูปลูกข่างแล้วก็ออกเสียงพร้อม teacher นะคะ top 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 ทีนี้เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะชี้ไปที่รูปสุนัขค่ะ ออกเสียงพร้อมกัน dog dog log log frog frog top top โอเค ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอ่านเนาะให้เด็กกลับไปฝึกอ่านแล้วก็โยงเส้นข้างล่างให้ถูกต้องนะคะไปหน้าถัดไปเลย page number 11 ถัดมาค่ะ number 11 ก็คือหน้าที่ 11 นั่นเองเรามาออกเสียงไปพร้อมๆกัน ยังอยู่ที่เสียงออกอยู่นะคะ เรายังอยู่ที่เสียงออกอยู่มาดูคำแรกชี้ไปและออกเสียงพร้อมกัน box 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 ถัดมาค่ะรูปสุนัขจิ้งจอกออกเสียงว่า fox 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 แปลว่าสุนัขจิ้งจอก ถัดมาค่ะเป็นเตียงนอนเด็กเนาะ เราออกเสียงว่า cot cot Cot. Very good. สุดท้ายค่ะ รูปหม้อเราออกเสียงว่า pot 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 แปลว่าหม้อ ทีนี้มาทบทวนออกเสียงพร้อมๆกันไปอีกหนึ่งรอบค่ะ Box box fox fox cot cot pot pot หลังจากที่เราเรียนรู้การออกเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กกลับลงไปทำข้างล่างเป็นการโยงเส้นเนาะ ให้จับคู่ระหว่างความหมายของคำแล้วก็รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ Alright โอเค ทีนี้เราเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆ อย่าลืมเอากลับมาส่ง teacher ในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะคะ แล้วก็เด็กๆ คนไหนนะคะที่ทำเลยไปก่อนนะคะ ให้รอเพื่อนก่อน เราทำเฉพาะหน้าที่ teacher สั่งเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกัน โอเคไหมคะ โอเค So for today, thank you so much and have a good day. Goodbye. เจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ.